ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับเด็กเล็กเด็กน้อยเด็กผู้ใหญ่คนแก่อายุพันปีหมื่นปีก็ว่าไปนะครับไม่ว่าคุณจะโดดเด่นไม่ว่าคุณจะแตกต่างเฮ้ย
君の虜になってしまう。
ไม่ว่าคุณจะโดดเด่นไม่ว่าคุณจะแตกต่าง ช่องของผม TOPONY ยินดีต้อนรับเสมอนะครับผมสวัสดีครับผมทันนี่ TOPONY นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมอะไรไม่รู้อะเอาง่ายแบบ เกมแบบพวกดูไบมาเล่นกันอะ แบบ ฉลามอะเลี้ยงฉลามอะ ดูดิ กดไงอะอ้าว what วะเอา what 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 the fuck เมื่อกี้มันบั๊กนะครับ นี่ไงมาละ ทำไมมันแลกอะทำไมมันแลกอะเฮ้ย เฮ้ยอะไรฮะ เกมมันกินขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย งำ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 โอ้โหโหโหปลาเขาเยอะท่านผู้ชมปลาเยอะจัดกินกินกินงำงำ แล้วตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว โอ้โหโอ้โห อะ อะไร คือให้เล่นได้ที่ตัวมันกำหนดหรือไง อะไร ฮะ โอ้โหอือหือ อือหือ เอาเข้าไป เล่นไง กิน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 เกมนี้มันแบบเป็นแบบ ให้มันให้เราเป็นฉลามนะฉลามแล้วก็ไล่กินไปเรื่อยให้ตัวให้ตัวมันโตไปเรื่อยเห็นไหมตามหลอดมันเห็นไหมอ๋อมันให้แบบเหมือนทำแบบด่านนี้ก็ให้กินประมาณนี้ใช่ปะ ได้ละชนะแล้วนะ อ๋อ ด่านนี้ ห้าตัว ถึงจะผ่านด่านได้ อะไรแม่นแหลกอะไรวะ เฮ้ย เอ็น เอ็ม เอส อะไรวะแล้วแม่งโอ้อัด อันนี้ผมได้ทำการปิดเน็ตแล้ว แม่งไม่ต้องมีโฆษณาแล้วแม่งกินกินงำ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 อ๋อมันอันนี้มันให้เก็บเหมือนปลาปลาหมึกอะเออปลาหมึกปลาหมึกให้กินปลาหมึกนะนี่เดี๋ยวผมเจอละ ปึ๊บ ไอตัวไปไหนเออเรียบร้อยชนะ อะไร ง่ายเกินไปเปล่า มันเป็นเกมโอ้ยกูปิดโฆษณาแล้วนะ เฮ้ยท่านผู้ชมงงปะ ปิด Wi-Fi ปิดอะไรหมดแต่โฆษณาก็ยังมีแม่งตามมาหลอกหลอนกูได้ โอ้อะไรวะ มันให้กินอะไรให้กินปลาเหรอปลาอะไร ปลาอะไรวะ นี่ไงปลาขาวๆใช่ปะ อืมง่ำหนึ่งตัวใช้ด้วยปลาขาวๆถ้ากินปลาสีส้มมันจะได้ตังค์นะนะ เอาเฮ้ยมันบังคับยากจังวะ กินดิเฮ้ย อ๋อมันไปไม่รู้แล้วฉลามไล่ล่างำงำงำเฮ้ย สองตัว เฮ้ย เอาเฮ้ย ไม่หนีโคตรเก่ง เอาเอาเอา เอาเฮ้ย เอาเอา เอา เฮ้ยเออ ผมท้อว่ะ เจออะไรแบบเนี้ยต่อไปกินอะไร ปลาสีสีชมพูใช่ไหม ฮะอ๋อให้กินปลาปลาที่ฝูงนะกินตัวไหนก็ได้เอาง่ายๆกินตัวไหนก็ได้ให้ครบห้าร้อยตัวชิวๆชิวๆง่วมง่วมง่วมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ชอบเลยแม่งวิ่งเป็นวิ่งเป็นฝูงแบบเนี้ย วิ่งวางงานนะว่ายเป็นฝูง โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะครบห้าร้อยตัวแล้วจะครบห้าร้อยตัวแล้วเอ้า อยู่ดีก็ หายไปแล้วก็มีชุดใหม่มา กิน เหลือแค่สิบเจ็ดตัวครบ ทำไมตัวไม่ใหญ่ขึ้นนะเกมนี้มันเพื่ออะไรวะผมถามจริงอ๋อ พอเรา เล่นไปเรื่อยๆเราก็จะได้เงินแล้วก็สามารถอัปเกรดได้อันนี้ก็คือแบบ อะไรเจอปลาเยอะขึ้นหรอ Energy อันนี้ อันนี้อัพโบนัสตังสมมุติถ้าเรากินในตัวสมมติถ้าได้ตังค์หรือเราจะได้เยอะขึ้นนะประมาณนี้ Energy เลยผมอัพฝูงปลาดีกว่า Energy เยอะ อ๋อมันตันว่ะ ตันเวลหก เฮ้ยตันเวลห้ายังไงวะงงอาจจะเป็นแค่เวลโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาใหญ่ เฮ้ยมันให้กินปลาปักเป้าวะนี่ไง ชิว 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 ต่อไปเป็นปลากระเบนเห็นไหม เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วผมอยากรู้ไอ้ที่ปลายปลายของสุดด่านเนี่ยมันคือมันคืออะไร มันได้กินอะไรไปปลาหัวค้อนนี่ ปลาอะไรปลาหัวค้อน ปลาอะไรไม่รู้นะใครรู้จักชื่อก็เม้นมาได้นะ ถ้าภาพแหลกประการใดผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะโทรศัพท์ผมใช้มาห้าปีละ ผมก็ยังฝืนทนเล่นมันมาอยู่ ฮึบ เฮ้ยไปไหนเอายิงกินกินยิงว่างั้นอ่ะ กินนี่เอาเฮ้ยหนีอ่ะ เดี๋ยวสองตัวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไง ฮึบ ฮึบอ๋อหายเฉย เขาหายเฉย what the fuck เออเอ้าอุ้ยตัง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 ทั้งนั้นเลยตังทั้งนั้นเลยตังทั้งนั้นเลยเออเออสวยสวยงามสวยงามเออ oh my god เอ้ย energy หมดเอ้ย energy หมด energy คือเวลาเหรอ อ๋อ energy คือเวลา มันต้องแบบกินเวลาแบบ ทำเวลาด้วย เพราะเราอย่ามัวแต่เล่นว่างั้น ก็ได้ดิ ไม่ได้หวั่นอะไรเลย ใช่ไหมโอ้ มันหนีกู เซ็งว่ะมันแหลกก็แหลก พอนี่หายแม่งเอ้ยแม่งก็หายอยู่นั่นแหละ โอ้ฝูงฝูงนี้ฝูงนี้สุดยอด เฮ้ยเกมนี้ทำไปเล่นนะเนี่ย ไอ้เฮียแดกชิบหาย แดกทรัพยากรชิบหาย ไม่ได้แดกทรัพยากร แดกความเร็วของเครื่อง ตัวเครื่องผมกากเองวะ น่าจะเครื่องผมกากเองนะ เอา เฮ้ย เอาหายหมดเลยอะ ทำไงเนี่ยท่านผู้ชม Energy จะหมดแล้ว ว่าผมหามันไม่เจอแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ กินกินกิน อ๋อกินไม่ได้วะ โอ้ยเฮ้ยแพ้อีกแล้ว มันต้องรีบกินนะพอเจอก็รีบกินนะได้หนึ่งละ สอง สาม ไม่หนีดีจริงๆ ฮึบ ฮึบ นี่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 ฮึบฮึบโอ้ผ่านสักที โอ้ โคตรยาก ต่อไปเอา โบนัสเงิน เฮ้ยปลาไหลวะ เจอแล้วปลาไหลหนึ่งหูเยอะแยะเลยปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลวู้ฮู้ ไหลแต่ มันก็ยาวดีนะปลาไหลแต่นั้นผมยาวกว่าแขนแขนผมยาวกว่า <laughs> เอาค้างเอา โอ้ ไม่ไหวแล้ว เด้งออก เอาเอา ฆ่ากูซะเถอะ ฆ่ากูเถอะนะ เอาปลาไหลไม่เจอแล้วไม่เจอปลาไหลแล้วไม่เจอปลาไหลแล้ว ปลาไหลไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม มันหายไปแล้วมันไม่มีแล้ว What เฮ้ย ท่านผู้ชมมันหายไปจริงๆอะ โอ้โหมันให้ไปตามลูกศรไหนวะแม่งไม่มีปลาส้นตีเลยเลย ดำแม่งไปมั่วแม่งเลย เผื่อเจอ นี่ไงเฮียเจอจริงด้วย เฮ้ยกินดิเฮ้ยโอ้ ผมท้อวะ เอาไงถ้าจบด่านเนี่ยกูเลิกเล่นเลยกูลบทิ้งด้วยเกมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบเออ ไอ้เหี้ยพอชนะก็ชนะง่ายๆพอจะแพ้ก็หืม เฮ้ยอีด่านเดียวอีด่านเดียวตอนนี้กินอะไรกินอะไรได้หกร้อยตัวโอ้โหไล่เลยครับไล่เลยครับไล่ล่าครับ บูมบูมบูมชักกระบูม แป๊บเดียวแป๊บเดียวสองร้อยแล้วครับแป๊บเดียวสองร้อยแล้ว บูมกินให้หมดแตกเลยมาดิ โอ้โห ปึ๊บเฮ้ยปลาที่อะไรขาวๆวะเท่ดีวะเฮ้ยมันบอก energy เว้ยปลาขาวๆมันบอก energy นะจะบอกเวลาเพื่อน ปุ๊บบุ้ม บุ้มเอาหายหมดแล้ว เอาค้างค้างแล้วหายหมดด้วย เอาอยู่นี่ มันกำลังเกิดมันกำลังเกิดมันเลยแหลกเฮ้ยปลากระเบนตัวโคตรใหญ่ ปลากระเบนอยู่หลังฉากอะเชี่ยตัวใหญ่จริง โอ้จะหกร้อยแล้วพี่ กินกินกินเรียบร้อยเอาเฮ้ยหกตัว เรียบร้อย วัด อ๋อถ้ากินตัวขาวมันไม่ขึ้นตัวไว้ท่านผู้ชม ผมว่ายลงไปแล้วหาก่อน โห โหที่ข้างล่างน่าสนใจว่ะไม่ใช่น่ากลัวชิบหายถ้าพูดถึงทะเลเนาะท่านผู้ชม เฮียผมก็ ผมก็ไม่ได้กลัวทะเลมากนะแต่ถ้าแบบ แต่ถ้ามันคิดมันก็กลัวแบบใต้ทะเลแบบ มันไม่รู้มันจะมีตัวอะไรมางับเราหรือเปล่าเราก็คิดไปทั่วเงี้ย มันคืออะไรวะเนี่ย อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วนะด่านที่ผมรอเฮ้ยกินตัวนี้เปล่า ใช่เปล่า ไม่ได้ทำอะไรวะท่านผู้ชม ให้กินไปเรื่อยๆแล้วให้โตเป็นฉลามตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยผมตัวผมเริ่มโตแล้วเนี่ยใช่ปะโตปะ เฮ้ยแสงอะไรวะ กินกินเอ้า อ๋อกินพวกเดียวพวกเดียวกัน โหเราไปอีกต่อไปมีตรงมีเต่าด้วยแล้วก็กินพวกเดียวกันอีก ไม่รู้พวกเดียวกันหรืออะไรไม่รู้อาจจะเป็นฉลามที่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าแบบเราต้องเป็นแบบราชาไง โอเค ก็ถ้าใครอยากโหลดมาเล่นก็โหลดมาเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปมันให้ว่าเออมันคือเกมนี้ อ่า มันก็เพลินดีนะเราก็เล่นเพลินเราก็อย่าไปหัวร้อนกับมันเราก็เล่นไปเรื่อยๆแต่มันจะหัวร้อนตรงที่แบบเราเลี้ยวไปปุ๊บแล้วปลาแม่งเลี้ยวหนีไง แม่งเล่นยาก แล้วก็โทรศัพท์อ่ะแม่งต้องแรงด้วยนะถ้าโทรศัพท์ผมก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะเฮ้ยตัวอะไรแม่งใหญ่อย่างวะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมใครชอบสักนิดจะเสกเสี้ยวของความชอบสักนิดนึงก็กดให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ